การต่อสู้ขั้นต่อไปก็คือ ทำการชุมนุมโดยสงบ มีการ เริ่มการชุมนุมโดยสงบการเดิน การ ชุมนุมณที่โน้นที่นี้ เพื่อ ปราศัย ในสามเรื่องข้างต้นคือ ปลุกความคิด อุดมการณ์ หลัง ขั้นตอนต่อไปคือขั้นที่5คือ การก่อ การจลาจล สวัสดีครับ และหลังกับแม่ทัพกิตติ โปรดฟังอีกครั้ง สถานการณ์ในประเทศไทยในขณะนี้ เป็นการเคลื่อนไหวของ กลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่า ฝ่ายเขา ฝ่ายเขาก็ประกอบด้วยนักการเมือง ประชาชนทั่วไป ที่ดำเนินการด้านการเมือง อยู่ในการนี้ เรียกว่าการดำเนินการ ต่อสู้ทางด้านการเมือง7ขั้นตอน ขั้นที่หนึ่งก็คือ ปลูกฝัง ทางความคิด ต่อประชาชนทั่วไป ต่อนิสิตนักศึกษา ต่อนักเรียน ขณะนี้กำลังจะลามไปถึง นักเรียนชั้นอนุบาลอายุ ตั้งแต่3 ขวบขึ้นไป นะ เรียกว่า ปลูกฝัง ทางความคิด ขั้นที่สองก็คือครอบงำทางความคิด ก็นำเอาสิ่งที่เขาต้องการปลูกฝังเป็นการครอบงำเลย ทำให้หลงเชื่อ หลงเลยหลงเชื่อว่าเป็นความจริง ขั้นที่สามก็คือ สร้างอุดมการณ์ทางการเมืองขึ้น เอาอุดมการณ์ทางการเมืองขึ้น มา เป็นวาทกรรมหลายๆวาทกรรม เพื่อทำให้ กลุ่มนี้มีความคิดทางด้านการเมืองเดียวกัน เช่นประเทศไทยปกครอง ระบอบประชาธิปไตย อันมี พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กลายเป็นประเทศไทยปกครองด้วย ประชาธิปไตย ที่สมบูรณ์เป็นต้น นะครับ เมื่อได้กลุ่มมากๆก็ การต่อสู้ขั้นต่อไปก็คือ ทำการชุมนุมโดยสงบ มีการ เริ่มการชุมนุมโดยสงบการเดิน การ ชุมนุมณที่โน้นที่นี้ เพื่อ ปราศัย ในสังเรื่องข้างต้นคือ ปลุกความคิด อุดมการณ์ หลัง ขั้นตอนต่อไปคือขั้นที่5คือ การก่อ การจลาจล หรือการสร้างความวุ่นวาย ก่อกวน ขั้นที่6ก็คือ พัฒนา เป็นการก่อการร้าย ใช้อาวุธหรือใช้ การกระทำต่างๆเพื่อต่อต้าน เจ้าหน้าที่ตำรวจ ขั้นที่7ก็คือ กลายเป็นสงครามการเมืองขึ้น พัฒนาเป็นสงครามการเมือง เมื่อฝ่ายเขาดำเนินการถึงขั้นที่6คือ สร้างความสับสนวุ่นวาย คล้ายการก่อการร้ายเป็นการเริ่มต้นของการก่อการร้าย ขั้นต่อไปก็คือ ประชาชนซึ่งไม่มีความชอบไม่มีความพอใจก็จะ ต่อต้านก็ทำให้เกิดการต่อสู้กันหรือเขาก็อาจจะต่อสู้ ใช้อาวุธกับประชาชน เป้าหมายที่ ฝ่ายเขากำลังทำในขณะนี้ เป้าหมายที่ต้องการคือต้องการ ให้ รัฐบาลออกมาเจรจา การเจรจาเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ ทางการเมืองได้มากที่สุด หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้กล่าวว่าการเมือง คือการต่อรองผลประโยชน์กันไม่จะถูก เพราะนั้นนักการเมืองในการนี้ที่ต่อสู้ ด่าทอทำสงคราม ผมจะเรียกว่า สงคราม การพูด ด่ากันด่ากันไปด่ากันมา เพื่อให้ ได้ผลประโยชน์ทางการเมือง เพื่อเข้าไปเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือเป็นรัฐบาลแล้วก็ ใช้ เข้าไปใช้งบประมาณ ของเราซึ่ง ฝ่ายเขาเรียกว่า งบประมาณ ภาษีของกูอะไรเนี่ยเป็นต้น ทั้งหมดที่ผมสรุปก็คือเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นณปัจจุบันในประเทศไทย ในขณะนี้ ซึ่ง ประชาชนฝ่ายเรา ผู้รักชาติศาสน์กษัตริย์ ได้พึงรับทราบหรือคนไทยทุกคนได้รับทราบว่าขณะนี้ พรรคการเมืองนักการเมือง ฝ่ายเขา กำลังดำเนินการ7ขั้นตอนของการต่อสู้ทางการเมือง อย่างผม ได้เรียนให้ทราบ เป้าหมายก็คือ เพื่อต้องการเจรจา จากผู้อยู่เบื้องหลังอาจจะอยู่ในประเทศหรือนอกประเทศ นะตามขั้นตอนที่รู้กันอยู่ เจรจาเพื่อให้เขาฝ่ายเขาได้ผลประโยชน์เข้ามาเพื่อใช้งบประมาณแค่นั้นเอง สำหรับ วันนี้ก็มีเรื่องที่จะ เรียนให้ ท่านผู้ ชมผู้ฟังทราบเพียงแค่นี้ครับ ต่อไปผมจะ ไลฟ์สด คราวนี้กำลังอยู่ในการระหว่างทดลอง เพื่อนำเอาสิ่งที่ เราควรจะรู้ มา เรียนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ฝ่ายเราได้รับทราบว่า กำลังเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยทางด้าน การเมืองและการปกครอง แล้วเราจะแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง เพราะเท่าที่ผ่านมา ผู้มีอำนาจก็ไม่ได้ แก้ไขให้เป็นไปตาม ความคิดของประชาชนในบางเรื่อง คือประเทศเรา กำลังปกครองด้วย ระบอบนิติรัฐ เพราะนั้นผู้ ประชาชนผู้อยู่ เป็นพลเมืองของประเทศก็ต้องยึดถือ ปฏิบัติตามนิติรัฐเป็นหลักอะไรข้อห้าม ให้ทำก็ต้องทำอะไร ไม่ให้ทำก็ต้องไม่ทำเป็นต้น แล้วถ้าใครทำผิด กฎหมาย ก็ต้อง มีการ ลงโทษ มีขั้นตอน ตามขั้นตอนที่กฎหมายหรือรัฐธรรมนูญกำหนดไว้นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็ อยากจะเรียนให้พ่อแม่พี่น้องแล้วได้รับทราบ สำหรับครั้งต่อไป ผมก็จะ มาคุยกับ เพื่อนๆ ของผม หรือฝ่ายเรา ผู้รักชาติศาสน์กษัตริย์ บ่อยๆครับ ขอบคุณครับ กู๊ดไนท์ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกันยินดีเปรมปรีดีใจเรียกตนว่าไทยแดนดินพื้นใหญ่มิใช่ทาสเขา ก่อนนี้มีเขตแดนนับว่ากว้างใหญ่ ได้ไว้พลีเลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบไม่หวั่นใคร มอบความเป็นไทยให้พวกเราแต่ครั้งนานการเก่าชาติเราเขาเรียกชาติไทย บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อนแน่นอนเนื้อและเลือดพลีไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทยรวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็ญ อยากแค้นเคยกู้แดนไว้อย่างบากบั่น ก่อนนั้นเคยแตกสานสร้างเส้น แม้กระนั้นยังร่วมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็นบัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุขเรื่อยมา กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคงเทิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกลชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน